มันพอกินแล้วเฮาก็จั่งว่าขาย ประเด็นหลักๆก็คือการเฮ็ดเกษตรพอเพียงก็คือการ พออยู่ พอกิน แล้วก็พอแบ่งพอปัน ในพ่อสามสี่พ่อนี่มันก็ได้หลายอย่าง พออยู่พอกินพอใช้ ก็เปลี่ยนไปได้ขึ้นอยู่กับผู้สิตีความหมายของการเกษตรพวกนี้ แต่ว่าในหลักๆก็คือให้การพอให้การพอประมาณนั่นเอง การที่เฮ็ดเกษตรนั่นก็คือให้เฮารู้จักพอประมาณ คือพื้นที่ที่แม่พรเพิ่นเฮ็ดนี่เพิ่นก็ประมาณในตัวเพิ่นเรียกว่าพื้นที่นี่ มันก็บ่ได้ใช้ทุนหลาย ในการที่เฮ็ดนี่เพิ่นก็บ่ได้ใช้ทุนหลายเพราะว่ามันมีโครงการหลวงอยู่แล้วโครงการ ของเกษตรพอเพียงนะครับเนาะเพิ่นก็ยกพื้นที่ให้ฟรี ไทบ้านหาว่าบ้า ขุดพื้นที่เฮ็ดสาไร่หนึ่ง สวัสดีครับพี่น้อง พบกับบ่าวเเขกพาชมสวนคือเก่าครับพี่น้องหม้อง ป่านนี้ก็สิเปลี่ยนไปหม้องใหม่เด้อบัดนี้มื้อนี้มา สวนสอแสนสุขเด้อครับพี่น้อง สวนสอแสนสุขตั้งอยู่ บ้านม่วงนาดีตำบลสมสะอาดอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้เพิ่นเลี้ยงปลาครับปลาร่วมปลาอยู่ในนี่ก็ หลายอย่างเดี๋ยวสิพาไปถามเจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นดูแลจั่งใด ซึ่งแต่ก่อนนี่พื้นที่นี่ปลูกข้าว ปลูกข้าวแล้วบ่ได้ผลผลิตเพราะว่า พื้นที่นี่เป็นพื้นที่หิน มันก็เปลืองปุ๋ยนำการที่ดูแลการที่ปลูกข้าวในพื้นที่หินนี่มันเป็นสิ่งที่ลำบาก ตอนนี้เพิ่นก็เลยได้โครงการหลวงมามาขุดสาให้ประมาณสี่หมื่นกว่านี่แหละก็จำว่าเจ้าของเพิ่นบ่ได้ลงทุนซะครับ ก็ลงทุนแหน่แต่ซื้อปลาพันธุ์ปลามาเลี้ยง ปลานี่เพิ่นก็ว่าบ่ได้ บ่ค่อยได้ให้หัวอาหารปานใดแต่ก็ให้อยู่ ให้เป็นอาหารเสริมเพิ่นก็ปลูกพืชปลูก หญ้าปลูกหยังเพื่อเสริมไว้ให้ปลา ในนี้มีต้นกล้วยมีหยังนำเนาะครับพี่น้องพร้อมแล้วก็ไปเลยเนาะครับ สวัสดีครับแม่พร
จ้าสวัสดีค่ะอุ้ยเหนื่อยเลย
มาเบิ่งปลาครับมาเบิ่งปลาคือจังเห็นว่าเลี้ยงปลาสวนหยังเกาะสวน
จ้า จ้า ต่อเส้น
สอแสนสุขบ่
จ้าซอแสนสุขค่ะ
ในนี้เลี้ยงปลาหยังเนี่ยครับ
จ้าก็มีตะเพียน มีปลาปลาเอียงกับปลาจีน
มีปลาจีนปลาตะเพียน
แม่น กับปลาเอียงกับปลาที่สมบัติ
โอ้ปลาทับทิมบ่
แม่นแม่นจ้ะ
ปลาทับทิม
กะโบอันนี้ปานใดดอกเพราะว่า อาศัยว่าพ่อได้กิน
โอ้พอได้กิน อ่า ก่อนที่มาเลี้ยงปลาก็ขอถามที่ไปที่มาก่อนเด้อ ก่อนที่มาเลี้ยงปลานี่พื้นที่นี่เฮ็ดอิหยัง
อ๋อแต่กี้เนาะ
ครับ
ก็เป็นหน้าเฮ็ดหน้าแม่นเป็นเงินหน้า
เป็นน่ะ
ตอนพอดีมีโครงการโคกหนองนา
โครงการโคกหนองนา
จ้ะ
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดให้ครับ
อืมเพิ่นก็ สิมาจกสาให้เนาะว่า
ครับ
ให้ปลูกทำกินอยู่ในพื้นที่หนึ่งไร่เนาะตอนนี้มันเป็นพื้นที่หนึ่งไร่แม่น
พื้นที่หนึ่งไร่โอ้พื้นที่ที่เราเฮ็ดนี่คือพื้นที่หนึ่งไร่
แม่นค่ะแต่ว่าตอนนี้มันจะเกินไร่เศษๆอยู่เพราะว่าที่ตรงนี้มันเนิน
โอ้
ซึ่งปลูกเขานะมันจะโน่นมันจะบ่ได้เขาเขาบ่งาม
ปลูกข้าวโน่นโอ้บ่ได้ข้าวข้าวบ่งาม
จ้ะ
เราบ่สามารถหาผลผลิตจากการปลูกข้าวได้
แม่นแม่นมันบ่ได้สูงก็คือ ก็เลยคิดวิธีใหม่ว่า
อืม
เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิพอกินปลูกข้าวข้าวก็บ่มีราคาอยู่แล้วแม่นบ่คะจ้ะ
โอ้ครับ ก็เลยคิดมาสิเลี้ยงปลาบัดนี้
ปานนี้ แม่น ก็ก็คิดว่าสิปลูกหยังจักอย่างพอดี ออกมาก็ก็พึ่งโครงการก็มาพร้อมกันกับงัวเนาะแต่ว่ามาเลี้ยง
โอ้ครับเขามีงบมาให้หลายปานใดครับพื้นที่ไร่กว่ากว่าแม่นบ่
แม่นแล้วแต่ไผสิเอาโครงการมานี่มันจะเป็นคืออยู่ป่า
ครับ
มันจะ สี่หมื่นกว่าบ่โครงการเพิ่น
โอ้โครงการนี้เขาให้สี่หมื่นกว่าแล้วเขามาจกสาให้เราเลยเป็นโคกหนองนา
จ้ะ แม่นแม่นจ้ะจ้ะ
จกกว้างส่ำใดเลิกส่ำใดเนาะครับประมาณว่า
เพราะว่ามันจะเป็นสองสองบ่อเนาะ
ครับ
กับคลองใส่ไก่ ตัวนี้จะจะลึกเจ็ดเมตร
โอ้ตัว ตัวนี้เป็นสาแม่นบ่
แม่นตัวนี้จะเป็นบ่อใหญ่สาใหญ่
สา
ข้างนั้นจะเป็นบ่อหน่อย
มีบ่อน้อย
หกไร่หกเมตรตัวนี้ลึก
หกเมตรตัวนี้เจ็ดเมตร
เจ็ดเมตรจ้ะ
แล้วก็มีคลองใส่ไก่นำ
จ้ะ แต่ว่าก็คือจัง หนึ่งล่ะมันเป็นโครงการฟรีเนาะ
ครับ ครับผม
เพราะว่ามันเข้าอยู่ในโครงการเพิ่น
ครับ
แต่ว่าเออก็ดีก็ละที่เฮาจะเข้าเฮ็ดนาจั่งใด เฮาลงทุนหลายก็เบิดหลายเขาบ่มีราคา
แม่นครับเราก็เลย
หมายกระเทิงมันเนิ่นแม่น
เราก็เลยมีความคิดใหม่ว่าสิมาเฮ็ดเลี้ยงปลาซะดีกว่าเนาะเพราะว่าจั่งใดมันก็ปลูกข้าวบ่ได้แล้ว
แม่นว่า เออ แม่น คน
อย่างหนึ่งพื้นที่นี่มันก็เป็นหินเนาะครับเนาะ
จ้ะ แม่นแม่น
มันก็เป็นหินถ้าเราสิไปปลูกข้าวมันก็ดูแลยากเดะหินนี่ครับ
มันเนิ่น แม่นลงทุนหลายอีกเขามีราคา
ปลูกข้าวในหิน แม่นปลูกแล้วก็ข้าวบ่มีราคาจักปุ๋ยจักหยังเนี่ยปุ๋ยก็แพงซะแล้ว
จ้ะ
ปลานี่เลี้ยงมาโดนแล้วบ่ครับ
เลี้ยงมาปีนี่ปีสองจ้ะ
ปีสอง
น้ำมันเลิกบ่ทันได้ น้ำมันน้ำมันลึกบอกง่ายๆว่ามันก็เอากินบ่ได้นะ
โอ้ไว้เอาเอาแหหว่านก็ได้ตัวซ้ำนี่แหวนหว่านหาวเลย
บ่ <laughs> มันมีหลายบ่อว่ะก็กิน
โอ้ บ่ทนกิน
จ้ะแม่นแม่น
บ่ทนกินแต่ว่าก็บ่อยากขาย
จ้ะ แม่นเอาเลี้ยงไว้เบิ่ง
โอ้เลี้ยงไว้เบิ่งเบิ่งแล้วก็กิน
ก็กินนำ
เพราะว่าเรากินของที่เราเฮ็ดเองมันก็มีความสุขเนาะครับมีความสุขดีกว่าเราสิไปซื้อเขาบางอย่างเราก็บ่จำเป็นต้องซื้อตัวนี้คือเรา
แม่นจ้ะจ้ะ
เฮ็ดจาก คือของที่มันบ่สามารถสิเกิดประโยชน์ได้เพราะว่าดินมันเป็นดินหินเนาะเราสิไปลงทุนปลูกข้าวปลูกพืชมันก็ปลูกยากก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นสาซะ
จ้ะ จ้ะ
อย่างที่หลายเราก็มีปลากินบ่ได้ไปซื้อเขา
แม่นมีปลามีหอยล่ะปล่อยหอยลง
บัดนี้ ผลผลิตตอนนี้เนาะครับปลานี่ ได้จักโลล่ะกะว่าตัวหนึ่งถึงโลบ่
ถ้าตัวใหญ่มันมันก็สิกะโลอยู่ดอกมันอยู่เลิกเด้ปลา
โอ้ ต้นต้นนี้เป็นลูกมันบ่นี่ครับ
แม่นก็คือมันสิออกมาปล่อยเพราะว่าบ่ได้
โอ้
บอกง่ายๆว่าสามันเลิก
โอ้สามันเริ่ม
ปานนี้ในปีนี้ได้น้ำมันบกเร็วทุกปีนี่น้ำมันสิบ่บกปานนี้เด้
อืม ทุกปีนี้น้ำม่มแรงบ่
ม่มม่ม
ตัวนี้เราได้สูบสูบน้ำลงมาใส่บ่
ม่มทุกปี สูบฮดข้าวโพดบ่
โอ้บ่ได้สูบน้ำมาใส่
โอ้นี่นี่สูบอยู่ไหมเพราะว่าสูบฮดข้าวโพด
โอ้สูบน้ำ
มันมีข้าวโพดนะ
สูบน้ำมาใส่นี่แล้วก็ปลูกข้าวโพดนำ
แม่นแต่ก็ว่าโอ้มันก็ดีแต่ละเพราะว่าเขามีสาเก็บน้ำ
ครับ
แล้วก็ฮดข้าวโพดมันก็บ่ต้องกังวลว่าน้ำสิขาดนั่นนะมันก็ดี
ครับ เรามีหม้องกักเก็บน้ำนำเพราะ
อืม
ในหม้องที่ที่เรากักเก็บน้ำนี่ก็ มีปลาให้เรากินพร้อมเนาะครับ
จ้ะ
ผลลัพธ์ตอนนี้เป็นจั่งใดครับผลลัพธ์ถือว่าตอบโจทย์ดีบ่
ก็ดีอยู่จ้ะดีนำว่ามื้อใดบ่มีกับข้าวเราก็มาหว่าน เอาไปกิน
เป้าหมาย
บ่ต้องซื้อ
เป้าหมายในอนาคตคิดว่าสิเฮ็ดไปจั่งใดต่อ
ในอนาคตว่าสิ
โคตรแม่นครับสิมีการพัฒนาขึ้นไปจั่งใดต่อในปีนี้นั้นนะครับคิดว่าสิคาดการณ์ว่าสิเฮ็ดหยังไปได้อีก
เฮ็ดจั่งซี้ <laughs> แม่นก็เลี้ยงปลาไป
ก็เลี้ยงปลาไปเรื่อยๆ
ปลานี่ก็คือถ้าน้ำมันลดนี่ปีปีสองนี่ก็คือปีนี้ว่าสิสิสูบปลาสิสิสิเบิ่งว่ามันสิได้หลายปานใดนั่นน่ะ
ครับ ครับ
เบิ่งผลเพราะว่า
คือ ธรรมดาเนาะปลาคันเราเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้มันหลายหลายมันกัดเหี้ยกันเดะมันเราบ่เอาออกขาย
อืมแม่นก็จังว่าสิเบิ่งสิเอาออก
ครับ เอาออก
ว่าแล้งนั่นล่ะ
เอาไปขาย
อันนี้คือว่าปีนี้น้ำมันเบิดเร็วข้าวโพดนี่ก็สิคือสิสูบใส่ข้าวโพดเบิด ฝังไว้
ครับ
ก็จังสิเบิ่งปลาอีกนั่นน่ะจ้ะ
การดูแลเนาะการเลี้ยงปลาแนวนี้มันดูแลยากบ่เขาดูแลจั่งใด
บ่บ่ยากพอเม็ด เพราะว่าเราเลี้ยงแบบธรรมชาติ
เลี้ยงแบบธรรมชาติแต่ว่า
ธรรมชาตินั้นก็มีอาหารมาให้มันแหน่เล็กน้อยบ่ได้บ่ได้ว่า
อาหารมาให้ แหน่
บ่ได้เน้นเด้
โอ้ครับ
อาหารเพราะว่าเราเลี้ยงอันนี้ก็คือมีฝุ่นขอกขี้งัว
ฝุ่น โอ
กับขี้งัวกับเฟือง
้ มีขี้งัวกับเฟียง
ฟางฟางเน่า ฟางเน่าฟางถือฝนนั่น
ครับ แสดงว่าอาหารอาหารนี่มันคือเป็นของเสริม
กับเฟือง แม่นจ้ะ
เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยเขาก็อาจจะบ่ใหญ่เนาะครับอาจจะน้ำหนักบ่ดี
ก็คือเออ แม่นแม่นแต่ย้านมันบ่อันนี้
เราก็เลยมีอาหารเสริมก็มีอาหารนำแต่ว่าถ้าเราสิเน้นอาหารซะเลยมันก็เปลืองเงินหลาย
จ้ะ แม่นแม่นมันก็เป็นการลงทุน
ครับ
หลายตัวนี้ก็คือ
มัน
เรา เฮ็ดแบบบ่ลงทุนหลาย
ครับเราก็หลีกเลี่ยงการลงทุนนำเนี่ยเพราะว่า
แม่น จ้ะ
อีกอย่างหนึ่งเราก็ บ่ได้จำเป็นต้องว่าสิเลี้ยงขายเนาะครับก็ไปเรื่อยๆถ้ามีคนมาซื้อก็ขายเนี่ย
แม่นแม่น
แต่ว่าคันบ่ได้กะว่าสิตีตลาด
แม่นจ้ะ
คือเราเน้นพอ
พออยู่พอกินล่ะ
พออยู่พอกิน บางทีก็แบ่งปันพี่น้อง
จ้ะ
เหมือนยามพี่น้องมาเยี่ยมเนาะครับ
แม่น ยามเทศกาลจะสูบ เอิ้นพี่เอิ้นน้องอยู่
ก็บ่ได้ดูแลยาก พื้นที่นี่จักไร่ก็หนึ่ง
ไร่มันจะโครงการเพิ่นน่ะจะเป็นไร่หนึ่ง
โอ้ไร่หนึ่งเขาเลี้ยงปลานี่ไร่หนึ่งเลย
แม่นค่ะ
เลี้ยงปลานี่ไร่หนึ่งเลย
มันจะเป็นเป็นคู่มันเนาะ อยู่ในโครงการเพิ่นจะเป็น โครงการพื้นที่หนึ่งไร่
ครับ
มันก็สิเขตแน่
เขา เขาดูแลปลา
เป็นจั่งซี้
ใน จำนวนพื้นที่หนึ่งไร่ที่เขา เฮ็ดสาเฮ็ดพ่องใส่ไก่นี่ มันเปลืองหัวอาหารหลายปานใดประมาณเดือนหนึ่งครับ
โอ้ยบ่ฮู้เด้อเพราะว่าพ่อบ้านเป็นผู้
โอ้
ซื้อมา ท่านนี้ก็เป็นผู้ถือถังมาโรย
โอ้ถือถังมาโรย
มากวาดหญ้าลงเอาฝุ่นมาใส่ เอาลงใส่น้ำ
โอ้เฮาบ่ได้เน้นเรื่อง
ใส่แม่นแม่น
การให้อาหารแต่ว่าก็
จ้ะแม่น
เฮาให้อยู่บ่แม่นว่าบ่ให้แต่ว่า เฮาสิมีแนวเสริม
จ้ะ
อาหารนี่เป็นแค่ของเสริมแล้วก็หลักๆเฮาก็คือมีหญ้าเนเปียเห็นปลูกหญ้าเนเปียนำตัวครับแม่นบ่
แม่นแม่น
แล้วก็มีต้นกล้วยแม่นบ่ให้มัน
จ้ะแม่น
มีต้นกล้วย
ถ้าหญ้าหญ้าน่ะตัดให้งัวเศษขวดบ่เบิดก็โยนลงให้มันกินมัน้จะมักหญ้า
โอ ครับ มันจะมากินหญ้า แล้วก็มีเพียงนำเนาะครับที่ให้มัน
แม่นเฟืองเน่า ถิ่มลงเป็นโขนเลย เอาไว้เฟืองเบิดกะว่าสองอาทิตย์สามอาทิตย์จั่งซี้ก็เอาลงอีก
ก็ ตัวใหญ่อยู่เด้ล่ะปลาครับ อยากฝากอีหยังถึงผู้ที่คิดว่าอยากจะเฮ็ดนำทำตามมัน ครับผมผู้ที่เฮ็ดนำทำตามสมมติว่าเขาอยาก จะเอาแนวทางนี้ไปใส่อยากฝากหยังถึงเขามันมีปัญหาหยังตอนนี้ในการเห็นมีปัญหาบ่พอปัญหาบ่
บ่บ่พ้อปัญหาดอกเพราะว่า
บ่พอปัญหาหยังเลย
แม่น เพราะว่าเราก็เฮ็ดส่ำเราเฮ็ดได้นั่นนะ
โอ้เฮาเฮ็ดซ้ำเฮาเฮ็ดได้
เออ แม่น มันก็บ่ได้ลงทุนหยังหลาย เพราะว่าโครงการเพิ่นก็เป็นโครงการฟรีแม่นบ่ล่ะ
อื ม ครับ
ปลาเราก็เราก็ซื้อแต่พันธุ์ปลา
โอ้เฮาซื้อแต่พันธุ์ปลา
อาหารก็จ้ะ อาหารมันเราก็คือเรามี ขี้งัว
ครับ
กับหญ้าเราปลูกซึ่งเราปลูกให้งัวมันเหลือจากให้งัว
อืม แสดงว่าถ้าเฮาเฮ็ดจากโครงการหลวงนี่เฮาแทบจะบ่ได้ลงทุนแม่นบ่
แม่นแม่นจ้ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับการจัดสรรทรัพยากรของเฮานำ
จ้ะ จ้ะ
แต่บางคนเพิ่นก็ว่า ได้โครงการหลวงมามันก็บ่บ่พอ
อือ
บ่พอได้ลงทุนเพิ่ม
อ๋อก็แม่นอยู่ถ้าผู้ผู้เพิ่นลงทุนหลายเนาะ
ได้ลงทุนเพิ่ม
แต่ว่าตัวนี้คนก็ยังเว้าอยู่ได้ว่า คือผิดยังมีคนเว้าอยู่ได้ว่าคือผิดเสียพื้นที่เพิ่นว่าเนาะเฮ็ดสาทางนี้ว่าบ่ผิดเดะดีด้วยซ้ำเพราะว่า
ครับ บ่ผิดเนาะครับ
น้ำเราได้เก็บน้ำไว้ถ้ารดข้าวโพด้
โอ
คือตัวนี้ข้าวโพดมันมารุ่นสา
ครับ ครับ
เออเราเห็นสาแล้วเออมันก็ใช่อยู่ตัวละเราโชคดีเราเอาโครงการ
ครับ ครับ อีกอย่างเราก็ได้
อืมแม่นจ้ะ
ปลาพร้อมบัดนี้
จ้ะถือว่าเป็นโครงการเพิ่นดีอยู่
ก็เบิ่งเด้อครับพี่น้องสำหรับผู้ใดที่อยากเฮ็ดฝากถึงพี่น้องที่คิดว่าอยากจะเฮ็ดเลี้ยงปูเลี้ยงปลาอยู่แบบพอเพียง
อืม จ้ะ
อยู่แบบพออยู่พอกินเฮาบ่ได้เน้นขายเด้อครับเน้นแบบว่าเฮามีกินบ่ได้เน้นว่าทำการตลาด ก็คือ ถ้าเฮามีกินแล้วเฮาก็แบ่งปันถ้าเฮาคิดอยากขายก็จังว่าขาย
คุณครูคะหนักค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ สำหรับพี่น้องที่ เฮ็ดแล้วมันพอกินแล้วเฮาก็จังว่าขาย ประเด็นหลักๆก็คือการเฮ็ดเกษตรพอเพียงก็คือการ พออยู่ พอกิน แล้วก็พอแบ่งพอปัน ในพ่อสามสี่พ่อนี่มันก็ได้หลายอย่าง พออยู่พอกินพอใช้ ก็เป็นไปได้ขึ้นอยู่กับผู้สิตีความหมายของการเกษตรพวกนี้ แต่ว่าในหลักๆก็คือให้การพ่อให้การพอประมาณนั่นเอง การที่เฮ็ดเกษตรนั่นก็คือให้เฮารู้จักพอประมาณคือพื้นที่ที่แม่พรเพิ่นเฮ็ดนี่เพิ่นก็ประมาณในตัวเพิ่นเรียกว่าพื้นที่นี่ มันก็บ่ได้ใช้ทุนหลายในการที่เฮ็ดนี่เพิ่นก็บ่ได้ใช้ทุนหลายเพราะว่ามันมีโครงการหลวงอยู่แล้วโครงการ ของเกษตรพอเพียงนะครับเนาะเพิ่นก็จกพื้นที่ให้ฟรี พื้นที่น่ะเพิ่นจกให้ฟรี แล้วก็เฮาก็ซื้อเนี่ยแต่ปลาการดูแลปลา เฮาก็ดูแลแต่ซ้ำว่าเฮาดูแลได้บางที่อาหาร บ่มีอาหารบ่พอเฮาก็ยังมีแบบว่าเฮาปลูกหญ้าไว้นำฝั่งสาฝั่งคลอง เลี้ยงอ่า พวกปลูกต้นกล้วย ต้นกล้วยเฮาก็มาสักให้ให้มันเฮาก็มีเฟียงเนี่ยเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดนานำเนี่ย การที่เฮ็ดจั่งซี้ก็บ่แม่นว่าเฮาถิ่มนาเด้เฮาก็เฮ็ดนาอยู่เพราะว่าคนเฮาต้องกินข้าว เพราะเฮาจะมากินแต่ปลาแทนข้าวเป็นไปบ่ได้แต่เฮากับตัวนี้ก็ เป็นอาหารเสริมคือกันเป็นอาหารที่เป็นโปรตีนก็ขาดบ่ได้ นั่นแหละครับสำหรับพี่น้องเด้อคิดว่าสิเฮ็ดก็คิดเบิ่งครับ ก็มีบางคนเพิ่นก็เฮ็ดสำเร็จบางคนเพิ่นก็เฮ็ดบ่สำเร็จบ่าวแขกก็พยายามแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องได้เบิ่ง สำหรับผู้ที่เฮ็ดสำเร็จเพิ่นก็ไปได้ดีสำหรับผู้ที่เฮ็ดบ่สำเร็จบางคนน้ำเพิ่นก็แห้งตัวนี้คือตัวนี้เพิ่น พื้นที่ของเพิ่นน่ะมันกักเก็บน้ำได้เพิ่นก็กักเก็บน้ำไว้เพื่อว่าสิปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวโพดแล้วก็ ในสาที่เก็บน้ำไว้นี่มันก็มุ่มเลี้ยงพร้อม น้ำเพิ่นก็ได้เลี้ยงปลาก็มีปลาไว้กินแล้วก็มีน้ำหดข้าวโพดเพราะว่าปัญหาในการเฮ็ดสวนเฮ็ดฮั้ว ปัจจัยหลักๆก็คือการ ก็คือการบริหารจัดการน้ำเพราะฉะนั้นหลักๆก็คือต้องมีน้ำครับพี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้บ่าวแขกกะ สิพาพี่น้องมาเบิ่งซ้ำนี่ซะก่อนตะวันก็ค่ำค่อยย่อยลงแล้วพี่น้องมัน ก็ เริ่มสิค่ำสิค่อยกล้องสิเนี่ยบ่เห็นแล้วก็เลย สิขอลาพี่น้องไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับ ครับผม